สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dizzy Game นะฮะวันนี้เราอยู่กับเกม มายคราฟ เอาชีวิตรอดนะฮะแต่วันนี้เราจะไม่ได้เอาชีวิตรอดอย่างเดียว เราจะมาสร้างหมู่บ้านด้วย มาสร้างหมู่บ้านอะไรวัน
หมู่บ้านสัตว์โลกน่ารัก
อะไรของเองวะ
หรือไม่ก็สัตว์ครึ่งคนครึ่งสัตว์
อะไรอะ
สัตว์ครึ่งคน
อะไรอะ โอ้ย ไปเราจะพร้อมกันแล้วไปคนดูไปเริ่มกันเลยไป
It's terrifying.
มาคนดูมา ทุกครั้งเหมือนเคย ตัดไม้
ทุกคนระบบหนูลวนลามอีกแล้ว
เอาเก็บเข้าใหม่ซะ
ใช่ทุกคน
ไปเดี๋ยวทัดนะเดี๋ยวเรามาตัดไม้กันก่อนนะคนดูมา
ไม้ตัดยากไหมล่ะ เพราะมันขึ้นสนิมแล้วไง
อะไรขึ้นสนิมขวานยังไม่มีเลยคุมขึ้นสนิมได้ไงเฮ้ย บ้าเปล่า
ไม่ท้าหรอก
อะไร
ขวานหินใช่ไหมขึ้นสนิม
ขวานหินจะขึ้นสนิมได้ไงต้องเป็นขวานเหล็กดิ
ขวานเหล็กขึ้นสนิมกับขวานไม้
พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
เอา สนิมมันเป็นสีน้ำตาลใช่ไหม
ไปคนดูไปไม่ต้องฟังแล้วเราขุดหาหินกันดีกว่าคนดู
เรามีระบบ ภัยพิบัติภัยพิบัติ
โอเคคนดูนี่อ่ะ กูเห็นกี่บล็อกดีวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีเลยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย โทรศัพท์
เงียบเงียบ
ทุกคน วันนี้หนูจะเข้าเกมยากหน่อย
วันนี้
ดีเลยนะ
เราจะมาสร้างหมู่บ้านกันแบบว่า
หมู่บ้านผีสิง
หมู่บ้านผีสิงอะไร อะไรของเองเนี่ย
ร้อยบวน
เป็นหมู่บ้านแล้วเราแบบว่าจะสร้างบ้านแบบว่า หมู่บ้านนี้แกแบบว่าให้พวก หมูพวกมนุษย์หมูนะ ส่งไงเซ่มนุษย์หมูอะไรอะไรคือมนุษย์หมูเดี๋ยวเราพาให้คุณดูเห็น ผมยังไม่เคยเห็นนะด
มัน คือครึ่งสัตว์ครึ่งมนุษย์ต่างหาก
ิ มันไม่คือครึ่งอย่างมันคือคนมนุษย์เลย
แต่มันเป็นสัตว์นะมันร้องอุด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 นะ
นี่อย่างเช่นน้องวัว
ไหนน้องมัวหาย
เมื่อกี้ได้ยินอยู่แถวๆนี้แหละเดี๋ยวหาก่อนแป๊บ เดี๋ยวคุณดูแบบว่าเอ้ยมันคืออะไรวะมนุษย์
ครึ่งสัตว์ครึ่งคนครึ่งคนอะไรครึ่ง
นี่ไงน้องหมูนี่ไงนี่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 เห็นไหม จะเป็นแบบน้องหมูแบบ
โลลี
โอ้โห
แบบโลลีแบบร่างโต
นี่เนี่ย
แต่ว่าหมูมันไม่ค่อยสวยเหมือนกับหมูแบบเซ็กซี่
อย่างงั้นชอบอย่างนั้นแหละไงวันนึงอะ
แต่ว่าหนูชอบน้องหมาป่านะ น้องหมาป่ามันโลลีมาก
ไปอย่างแรก มีหินแล้วก็ต้องลง
ไปลงมา
เหมือง อะไรวะเนี่ยน้องซอมบี้เหรอ
นะ
นู่นนะ นี่เดี๋ยวแล้วเนี่ย
น้องซอมบี้น่ารัก
น่ารักน่าฟัน
น่ารักมากกว่านะ
ฟันจริงไหมล่ะเนี่ยเห็นไหมฟันเนี่ยฟันจริงๆด้วยนี่ โอ้ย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 โดนตบแล้วโอ้
มา
ย
หนูเห็น
อย่าห้าวกับพี่น้อง
พี่แม่ของหนูมันจะดีโหลดแบบแป๊บเดียวใช่ไหม
ฮะ อือฮึ
ว้ายน้องสุนัขจิ้งจอก
มันก็เป็นไรวะ
น้องสุนัขจิ้งจอกไว้
นี่มาดูว่าแล้วเราก็ขุดถ่านก่อน
พี่ฮัทอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในถ้ำ
หนูหาไม่เจอ
ไม่ต้องหาให้เจอไง
จำได้ว่าเดินมาแถวนี้นี่หนู นั่นไงหนูเจอพี่ทัศน์ละ
ไปหาเหล็กก่อนเลยวัน แต่ก็ เอาถ่านไปด้วย
ขอไม้หน่อย
ตัดเองสิเว้ย
รอเล่นเขาจะไปเอาไม้ของคน ผมต้องการขวานครับ เดี๋ยวก่อน แมปดีเลยยังไม่หยุด
เฮบเฮบ โอเค
มันมาแค่กระตุกไปหน่อยจึงขอตัวไปกินน้ำ
ไปวันนี้ คืนนี้เราสร้างบ้านก่อนเลยแต่ไม่รอด
เอาขวานให้หน่อย
อะไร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 ของเองไอ้วัน มาอะไรเอาคงกับขวานโอ้ ลำบากคนอื่นเขาอีก
คุณแบ่งปันกันเลย ไม่ใช่เพื่อนก็แบ่งปันกันได้
อ่ะแล้วไปอยู่ไหนไม่มาเอาอ่ะ
ไหนล่ะ พี่ฮาร์ดอ่ะ
อะไร อะไรอีกจะบอกหาไม่เจอไง
โจ โจโจโจ
หาเอาเองอยู่ตรงไหนอะถ้าโยนไปแล้ว มาอย่างแรกเราสร้างบ้านอยู่ตรงนี้แหละ
ตรงไหน
นี่แหละ ไม่ยากมากเอ้ย
ทุกคนดูนี่นะ
อย่าฆ่าไก่เอ้ย โอ้ย
หมาโง่
นี่ฆ่าตายครับ มามองหน้าแล้วเดี๋ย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 ว หลบดิเฮ้ย เออ
ช่วย น้องโลลีพี่จะสอนนะว่าห้ามไปกัดแก่เด็กขาดของชาวบ้านใช่ไหม เข้าใจไหมน้องโลลี
ไม่เข้าใจเว้ย
ไม่งั้นพี่โจมตีนะ
จะตีมาดิจะกัดด้วย
มีพักพวงไหมล่ะ
มี
ไหน
ไม่อยากโชว์
นั่นไงนั่นไงเห็นแล้วกำลังมองเลย
เอาปะล่ะ
ฮะ ใคร
กระจอก
พี่คะ
ว่า
ไอหมาป่าโลลีตัวนี้มันด่าหนูอ่ะ
ด่าไปที ไหนล่ะ
แต่มันมองหนูไม่หยุดเลยนะ มันเห็นหนูเป็นโลลิเหมือนกันอ่ะ
มันเห็นเองเป็นหมาเหมือนมันเปล่า
เฮ้ย กูอย่างนั้น เราจะเลี้ยงมันไว้ในบ้านแล้วกัน เพื่อความ
เองอะสร้างประตูก่อนเร็วๆ เดี๋ยวซอมบี้เข้ามาในบ้าน เรียบร้อยเข้ามาแล้ว
ประตูบ้านอยู่ไหน
ก็บอกให้สร้างประตู ประตูบ้านก็อยู่ทางนี้นี่ไม่เห็นได้ไงกันวะ
ฆ่าต่อหน้าต่อตา
เดี๋ยวจะตายห่ากันพอดีวันนึงอะ จึ๊บ อย่างแรกติดไฟก่อน มันครับนานจังวะวัน ตายซะเถอะวันนึงอะ ทำอะไรนะ
ไม่เอาถือขวานคนเดียว
ไม่ทำอะไรเลยเองอะฆ่ามัน เองอะทุบบ้าน
หนูไม่ได้ทุบหนูใช้มือเปล่าตีเลย
เดี๋ยวมันก็จะเข้ามาในบ้านไม่ได้ มันก็จะสบายไปอีกพักนึง เงียบ เงียบ เงียบเงียบ เงียบเงียบ ใส่บ้านเป็นไร เป็นไร
ไม่เป็นไร
มาโฮโฮเฮเฮ มันบ้าคุณดู
ไม่อยู่ มันบั๊กอะ
บักอะไรกัน
บั๊กอะ มันรวน
บักอะไรเล่า
มันแบบ มันทำให้โทรศัพท์หนูค้าง แล้วหนูก็เผลอตีเขาเด้อ
ยังไม่ตีทันเลย ยังไม่ตีทันเลย
ตี
ตีอะไรยังไม่โดนตีเลย มั่วตัวหมดในวันนี้ หลอน
ทาปลักไฟใหม่เลย
เองอะมันหลอนไปหมดแล้วไอ้วัน เฮ้ยบ้านหลังแรกโอ้โห
หลังแรกที่ทุกคนต้องคิด นี่แหละ
เปิดประตูทามหน้ามืดด้วยเด้อ แม่ เรียบร้อยเสร็จบ้านหลังแรก
ถ้ารู้ไหมหนูปรับมุมมองอะไร
ไม่อยากรู้ ไปเผา
เด็กเกมเราจะ ทุกคนเลยเกมครับ
ชึบชึบ เงียบอย่างงี้ นี่ โอเค
เรียกหมูแล้วทำไม
สมบูรณ์
อ๋อ จะเอาไปทำไม
โตแล้วไม่ต้องถามเว้ย
น้องเข้าต่อคืออะไร
เอาตายตาย
แม่
ตาย
ไม่ได้
ตายตายเอา จอกวายวะเนอะ
อย่าเอาแต่ ทุกคนอยากเห็นตัวจริงของหนูไหมคะ
ตายเนี่ยมัน โอ้ยกินหมูดีกว่าวะ หมูดีกว่าวะ อร่อยเหลือเกิน เฮ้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 
หวาน
ไม่ทัน
แกล้งหนูใช่ไหม หนูรู้ดี
เอาหีบมาใส่
ทำเสร็จ
ไปคนดูเดี๋ยวเราตัดแบบว่าไปตอนอะไรนะ วางอะไรเองอะ
มันบ้า
บักอะไร
มันก็ โคตรแม่โคตรพ่อเลยแหละ
เฮ้ยคำหยาบ พูดคำหยาบแบบนี้ไม่ได้เฮ้ย
เดินนี่นะ
อ่ะทำไม
กดตรงนี้นะ
อ่ะฮะ แล้ว
หลับตาเลย
ไปคนดูไปแต่ไปตอนเช้าดีกว่าไปคนดูไปจะได้ทำอะไรหลายๆอย่างไป มาคนดูมาจะเช้าแล้วมาเนี่ย
พี่ทอนมาวางทอนหน่อย
นี่คนดู ไม่ต้องสงสัยนะนี่คืออะไร creeper ระเบิดเมื่อกี้เลย
วางมาวางทนบ้าง
เกือบตาย
วาง
ทำไม ว่าทำไม
พี่ทอนเอาทอดขโมย ในแม้มันรอสับอยู่ลวนลามแล้วมันก็ไป
นี่โอเคนี่บ้านเราเรียบร้อย
แล้วเดี๋ยวนี้ก็คือ วางแคมป์ ใครอยากมาเลือกกิจกรรม
นี่โอ้โหบอกเลยสวยๆตกแต่งข้างนอกอีกหน่อย ปึ๊บ จึ๊บนี่
ทีนี้เราจะไม่จบง่ายๆ
นี่เป็นไงคนดู
ตอนนี้เพิ่งเริ่มต้นเอง
นี่
น้องกายน้อง ก็
ไปแค่นี้แหละบ้านเราสวยแล้วงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะเริ่มสร้างหมู่บ้านกันสักทีเนาะ ไม่จะเริ่มสร้างหรอกเริ่มฟาร์มดีกว่า โอเคบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ